ข่อยบ่ได้อยู่กับลูกข่อย เห็นบ่อยู่ส่ำนั่นล่ะ เขาก็แยกย้ายไปเฮ็ดธุระของเขา คันว่าโทรไป อันอยู่นำแม่น่ะงอแงไปโทรไปอยู่กับเพื่อนอยู่พะนะ
อืม
คิดถึงแม่ไหม อืมก็ไม่เท่าไหร่พะยังว่า คือมันการละครเนี่ยลูกก็ได้การละครลูกแต่ละคนน่ะนะ
อืม
ก็นึกว่ามันสิสอนสอนอ่อนสอนก่อนแม่ก็ทำอยู่กับเพื่อนก็ เอ่อพวกเอ่อก็บอกภาษาฟินน่ะ
อืม
ซันตุก็อยู่กับเพื่อนก็สนุกไม่ได้เป็นอะไรหนูโอเคไหม ก็สนุกว่าซั่น
อืม
บัดอยู่นำข่อยเนี่ยเออแบบ ไม่สิส่งมันเป็นดาราแล้วบักกัน ส่งสิบแปด
<laughs>
ส่งที่ร้อย การละคร
อืม
ก็ธรรมชาติมันอยู่กับหมู่ก็ธรรมดาเนาะเด็กน้อยเนาะ
อืม
พออยู่กับแม่ก็สิงอแงจั่งซี้นะ
อืมอ่อนนิดหน่อย
แต่โทรไปเออคันโทรไปผัดก็บ่ว่าเห็นให้เดะล่ะ
อืม
นี่นะฉันมาเล่นกับเพื่อนเนี่ยฟุตบอลอยู่เสีย
อืม
เล่นกับเพื่อนเขาเตะเล่นกันบางครั้งมือเขาก็ไปซ้อมอยู่สนามอยู่โดมอีหลี
อืม
สนามจริง เขามีทีมของเขาอยู่ เหมือนว่าพ่อแม่ให้เล่นพ่อหยัง แล้วแต่เด็กชอบจั่งซี้นะเหมือนงานอดิเรกจั่งซี้นะ
อืมอืม
เขาก็มีโค้ชมีหยังเขาพู้นล่ะ อุ๊ยสะบั้นมันก็เป็นจั่งซี้ แม่นก็ถืกของติ อาแลปื้อๆแต่ขอบคุณ TikTok เด้อน่ารักอัน TikTok น่ะเฮ็ดจั่งใดก็งามแม่นตาข้อยปิดข้างหนึ่งมันก็ยังเฮ็ดเฮ็ดให้ข้อยมืนตาได้อยู่
<laughs>
TikTok น่ารักที่สุด I love TikTok ฉันรัก
แอป ดีแม่นบ่
TikTok
<chuckles>
พู้นน่ะข้อยได้รางวัลบักหลายพู้นน่ะปึ้งปังปึ้งปัง ได้ยินเสียงบ่ได้ยินเสียงอันไก่โพดอันนี้ก็ได้เอ้ยตายเอ้ยต่อย เขาไม่เห็นลงนี่เด้ร้อนสิ ทั้งร้อนทั้งหนาวจะเป็นจั่งใดดอกอากาศดีค่ะตอนเช้าน่าจะมีแดดนะคะวันนี้
แดดแต่ลม
มื้อวานทั้งเปียกทั้งไอ้หยังตอดทั้งหมักบลูเบอร์รี่ความโอ้เป็นมื้อที่แบบศูนย์แบบศูนย์นะต้องศูนย์นะมื้อเจ้าไปบนมื้อกว่าสิเก็บได้หน่วยหนึ่ง
อืม
ใครคะ ซูเอฟเชิญคุณคือใครชูเอฟ ผู้ใดน้อนี่เขียนแน่ ชูเอฟใครครับสวัสดีครับ มามา นี่ชีวิตเมืองนอกมันสวยหรูก็ได้คนที่มีงานประจำเขาก็จะเอาวันหยุดหรือหลังเลิกงานไปเก็บเขาก็จะมีลูกค้าเก่าเขาหรือเก็บไปปู่แม่ย่าหรือเก็บให้เจ้าของไปกิน เพราะว่าผลไม้นี่มีประโยชน์ มันก็บ่ได้แซ่บคือหมักทุเรียนดอก มันแซ่บบ่คือกันใช้ชีวิตต่างกันคนไทยก็สิกินทุเรียนกินผลไม้ต่างๆของตามฤดูกาล <coughs> ส่วนฟินแลนด์ก็ เขาก็ไว้เฮ็ดขนมมันมีประโยชน์อืม ไม่ว่าจะทำในรูปแบบอาหารแบบไหนเขาก็ถือว่า มันเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ไหม ส่วนที่ว่าเขาเขาเก็บที่ว่าคนไทยมาที่มาหลายๆนั่นน่ะ ใส่เสื้อบริษัทนี่เป็นทีมที่ ขึ้นเครื่องมาน่ะ เขาเก็บบ่ได้เอาคัดขยะด้วยว่าเขาไปทำเข้าส่งโรงงานไปทำยาวิตามินผลไม้และอาหารหลายๆอย่าง เขาก็เฮ็ดหลายรูปแบบ วิตามินเม็ดน้ำจังซี่น่ะหลากหลายหรือพวกอ่าพวกความงามเนี่ยมันเฮ็ดได้หลายอย่างมัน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 มีประโยชน์อะมันจะนี่ขนาดฮ้อนนี่ผู้ใดเก็บนี่สิเก็บเข้าปากนี่คือมีประโยชน์คือคุณได้อะไรดีๆเข้าในร่างกายแล้วอืม มันแซ่บบ่คือเบียร์ดอกอืมกินหามันอืม อืมบ่คือน้ำเก๊กฮวยดอก อืมเสียดายอันนั้นมันแตกอีใส่ปาก
อืม
เก็บมาจาก ต้นมันก็ไก่ดินมันของธรรมชาติมันอยู่ในช่องฟรีเสื้อโลกมันก็ตายมาแล้วล่ะ ส่วนเขาสิมาอบขนมในตัวอบเตาตอยมาแล้วเสื้อโลก ทำไมไม่ล้างมาล้างเขาไม่ให้ล้างกันจ้ะ
ล้างมันก็เปื่อยแล้วเนาะ
มันก็เปื่อยเนาะ
เป็นน้ำเป็น
อุ้ยข่อยหนาวอีหลีข่อยบ่ได้เว้าเล่นนี่ ถ้าข่อยซัก เจ้าส่งข่อยโรงพยาบาลเด้อ
โทรเอาอหย่างก็หนึ่งหนึ่งสองสองบ่อันนั้นตำรวจบ่
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองไม่ไม่อันนี้มันต้องผ่านมันเบอร์เดียวกัน
แม่นบ่หนึ่งหนึ่งสอง
โย
เออโอเค
โอ้ เขาจะจูนหากัน
อยู่สวีเดนหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ผู้ใส่ก็มีเบอร์ฉุกเฉินมันนั่นล่ะ
อืมเบอร์ฉุกเฉินมันจำง่าย
ของฟินแลนด์น่ะตำรวจน่ะหนึ่งหนึ่งสองเขาก็คู่กันอยู่แล้วกับโรงพยาบาลน่ะ
อืม
เราเสียลูกไปป่านำว่ามันอยู่บ่ได้ดอก มันน่ะคือนั่งอยู่โซฟาอยู่เฮือนเด้ ตอดมาสิยากเอ็นบ่
อืม
ใช่เรียนรู้ให้เขารู้จักลำบากแต่ไม่มีเด็กที่ไหนอยู่ในป่าได้ตลอดหรอกเพราะแมลงอาจจะแวบไปต่อไปกับพ่อไปหับเอาเฮาสิได้อยู่ย่างเล่นเก็บไปถ่ายวิดีโอไปได้อยู่แต่จะไปอยู่เป็นมือว้าย
อืมแต่ ตั้งแต่เรา แต่เราก็บ่แรง
ลูกป่วยลูกเป็นแต่เฮาผู้ใหญ่ป่านนี้เฮายังพอแห้งแล้ว ให้เขาเรียนรู้ลำบากไม่ค่ะให้เขาลำบากของเขาเอง ให้เขาย้ายให้เขาไปเองบ่ไปก็เรื่องของเขาก็บังคับบ่ได้อีก มันน้อยอยู่แมงมันหลาย จากแมงจากงูลูกก็สิไป
อืม
สิยากนำลูกอีกสรุปแล้วอย่าไปอย่าไปหนหวยแม่ก็สิพะว่าพะวง ใหญ่มาอยากเข้าป่าไปเขาเองโลด ให้เขาเรียนรู้ชีวิตจ้ะ ตอนนี้เขาก็บ่ได้ไปคบประงมลูกปานนั้นเด้อ พ่อเขาก็ยังว่าโอ๊ยถ้าเขาโตเขาไปเองเธอไปเธอไม่ได้ทำงานหรอก เธอไม่ได้เก็บหรอกเดี๋ยวก็บอกเอ้ยแม่ยุงกัดว้ายอะไรโอ้ยแล่นมาส่งกันเสียเวลาอีก
อืมมันใกล้ๆอะเด้
นี่กว่าสิได้นี่ว่าแม่นจับเอาจับเอาแล้วไปขายเด้มาประคบประงมนี่อีก โอ้ยข่อยหนาว นี่ตัวเมื่อเบิ่งข่อยมันข่อยนี่ควรหน่อยๆข่อยก็บ่คือมันมันก็อาจจะมีเล็ดลอดแต่ก็พยายามบ่ให้มีนั่นแหละเนาะ
อืม
มันก็เล็ดลอดสายตามันก็มีอยู่นั่นล่ะ อีหลีบ่ให้มีขยะเลยติ่งหนึ่งก็บ่ให้มี สิมากากซากจังซี่บ่ไหวไม่ผ่านค่ะ เก็บไปไปใส่ช่องฟรีซแต่สะอาดปานนี้ก็ต้มใส่ช่องฟรีซหมดนั่นล่ะ ไว้กินกับอาหารเช้าไว้เค้กเฮ็ดอิหยัง ที่เก็บถนอมผลไม้ได้ดีสุดคือช่องฟรีซเท่านั้น มันเอาไว้ตู้เย็นไว้บ่ได้เด้เป็นแนวอื่น บางคนก็เอาไปต้มน้ำผลไม้ ใส่ตู้เย็นไว้กินผสมน้ำ
เฮ็ดแยม
ใส่น้ำตาล เฮ็ดแยมเฮ็ดอิหยังก็ว่าไปกินกับ โยกงโยเกิร์ตแหมหมู่เจ้ามันมีประโยชน์ทำไมราคามันถึงแพงหนึ่งมันเก็บยาก อ่าโรงงานที่ เขารับน่ะมันก็มีคือคือจังคนไทยหรือคนชาติใดมาเก็บจังซี่ที่มีขยะหมายถึงว่ายังมีเศษใบไม้อันนี้เขาส่งที่คนไทยมาเก็บเห็นบ่ตักตรวจตรวจตรวจมึงคือง่ายบ่เขาก็สู้คือกันบ่มีหยังง่ายดอกไหนจะเสียค่าเครื่องบินมาไหนจะเสียค่า เอเจนซี่ทำเอกสารนู่นนี่นั่นมา อันค่าละคนเขาก็ต้องมาเสียค่าหัวย้อนอยากเข้ามาพวกถูกหลอกก็มี คำคำเว้าเขาได้ว่าเออนี่มันก็มันมันเต็มแล้วนะ เขารับคนแค่ที่ถ้าอยากได้จะคุยกับอ่านี่ให้จ่ายเพิ่มมาเท่านี้เท่านี้เขากินค่าหัวกันมันมีอยู่จริง อืมพวกต้มตุ๋นมากก็มีแต่ไม่มีบริษัทก็มีก็ยังมีอีกนะโดนหลอกนี่
อืม
แต่คนเขาบ่ได้ออกมาแฉสื่อ มี มีกูปี แนวสังคมนี่ ก็ยังพากัน มีหลากหลายโอ้ยต้องมาให้คอยดอกซุมันเฮ็ดน่ะ บ่ได้ย้านดอก พู้นน่ะ คาลางคนนั่น ขี้คุยตั๋วไปหาตั๋วบ้าน เอาคนเข้านั่งซั่นจั่งซี้มีบริษัทจั่งซั้นจั่งซี้เป็นเอเจนซี่จั่งซั้นจั่งซี้ มันมีอีหลีแต่เสียค่าหัวน่ะแล้วบางคนก็ทำแบบเหมือนประมาณว่า เขาเอิ้นว่าหยัง ไอ้ เขาเรียกว่าเขาสิเว้าภาษาแบบใดเนาะ เหมือนว่าจ่ายเท่านี้แต่ว่าไปกินไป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 เอาเพิ่มกับเขาคนอยากมาก็อยากมาจั่งซี้น่ะ
อืม
มีคำเว้านั่นล่ะเข้าใจว่าธุรกิจมันต้องได้กำไร การเอาคนมาโน่นนี่นั่นมันเป็นเรื่องปกติแต่เอาเกินจั่งซี้น่ะ แล้วให้คนงานไปตั๋วว่า ห้ามบอกใครนะเท่านี้เท่านี้จั่งซี้น่ะคือผู้อยากมาก็อยากมาเพราะว่ามา
อืม
มาต่อยเอาดาบหน้านะเห็นว่าเขาได้เงิน
อืม
มันบ่ได้ง่ายนะมื้อเจ้าแม่นได้นะมันได้อยู่แล้ว คุณจะสู้บ่ย่างนำปงนำป่านี่เจ้าลูกคุณหนูน่ะมันเฮ็ดบ่ได้ดอกบ่อีหลี มันเมื่อย อันนี้บ่ค่อยบ่ได้เสียค่าหยังไผบ่ค่อยเก็บขายกันเอง มาท่องเที่ยวก็มาทำได้ เก็บได้ แต่ว่าขายใส่มันตรง หมู่มีหมู่มีพวกอยู่นี่
อืม
บ่แม่นดุมๆมามาเก็บไปวางขายมันบ่ได้ดอก แต่ต้องมีพรรคมีพวกก็ธรรมดาล่ะ
บางทีบ่รู้ป่าก็ไป ไปจั่งใดล่ะแม่นบ่
อืม
มีรถมีลา มีป้าไป มีหมู่พาไปก็ไปบ่เป็นเดะ หลงป่าเป็น คราว
มันเป็นเรื่องปกติการใช้เงินสดนี่ คือข่อยนี่คันข่อยขายหลายๆข่อยบ่เอาเงินเข้าแบงก์เด้ อันนี้เป็นเรื่องจริง เขาต้องทำนั่นแล้วเพราะข่อยบ่ได้มีข่อยไม่มีรายได้ในฟินแลนด์เงินเข้ารายได้ ระบบของฟินแลนด์เพราะข่อยบ่ได้เฮ็ดงาน แล้วก็ไม่ได้กินเงินตกงาน ไม่ยื่นเงินตกงาน ข่อยก็บ่เอาเงินเข้าแบงก์เด้ข่อยก็ใช้เงินสด เงินน่ะเอาเข้าอยู่นิดนึงเพื่อจ่ายบิลตัวเองที่มีจ่าย อันนี้ไม่ใช่เลี่ยงภาษีแต่เรา save ตัวเองแล้วก็ไม่ได้ผิดเขาก็ทำกันมาเยอะแยะ เป็นเรื่องปกติไม่ว่าตรงไหนก็ช่าง มันก็บ่ได้หลวงหลายๆยังก็ใส่ซอยไปมือๆอ่ะโอเค แบงก์ฟินน่ะเอาเข้าอยู่บ่ให้บัญชีมันขาดซื่อๆเอาไว้เอาไว้จ่ายค่าบิลเจ้าของก็มีบิลอยู่บ่ได้อยู่นี่แต่ก็มีบิลอยู่ บิลหน้าบิลหลัง บิลแล้วบิลอีกบินไปทั่วทิศทั่วแดนเงินก็ได้ สิมาว่าหยังครับมหาเศรษฐีเขายังไม่หยุดทำงานเลย
อืม
สาเฮาส่ำนี้เอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดงานหนักกว่าเรา
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ใครบอกว่าแม่ซีอีโอข้อยก็เป็นแม่ซีอีโออีหลีแหละ ข้อยบ่อยากอ้างเงินในบัญชีมึงเจ้าสิให้นำข้อย
อืม <chuckles>
เจ้าสิให้น้ำตาเป็นสายเลือด คือเว้าหลายแท้เอาก็เว้าเนาะเปิดช่องมาเว้าบ่ให้เว้าก็บ่เว้าเด้ คือบ่เว้าคันข้อยบ่เว้าก็สิว่าแม่นกเจ้าคือบ่เว้าแหน่เพิ่นเว้าคือเว้าหลายแท้อันนี้เรื่องจริงในชีวิตมนุษย์คนเฮา เอาสมมุติข้อยเก็บได้หลายๆข้อยสิเอาเงินเข้าไปแบงก์อิหยัง แล้วก็ไม่ได้ผิดอะไรเฮาใช้เงินสด
อืม
เก็บผลไม้ก็ไม่ได้ผิดด้วย นี่ เฮ็ดไป ยามเฮ็ดได้ปีหน้าก็อำลาวงการแล้ว นั่งเบิ่งซื่อปีหน้า อีหลีนี่แหล้วเจ้าอย่าหัวข้อยปีหน้าข้อยมาหาเจ้าข้อยก็สิ นั่งเบิ่งซื่อ
นั่งกินน้ำเก๊กฮวยเบิ่งซื่อซื่อ
เออนั่งกินน้ำเก๊กฮวยเปิดเพลงฟัง
เออ เปิดบลูทูธ
เธอเบิ่งโลดปีหน้านี่
อืม เป็นกำลังใจซื่อซื่อมาไปหาเพื่อนกินในป่า
อืม ย่างไปนำหมู่ซื่อไปสิเก็บก็เรื่องหมู่เจ้าเด้อยุงก็กัดข้อยก็ก็ออกมาเท่านั้นตั่ว
เออ อืม นั่งท่าอยู่รถพู้นแหล้วติ
เซาๆๆปวดหลังเว้าแล้ว อันนี้ก็ยังเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวเดะนี่ถามเบิ่งโลดหมู่พวกเขารู้ข้อยเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวอีหลี ขนาดเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวเดะนี่ ได้เงินหลายบ่บ่จ้าเจ็บแอว <laughs> มาลอยเจ้าของเจ็บแอว ฮะเฮ็ดเอาสังคมโอ๊ยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี บางคนที่ส่งข้อความมาหลังบ้านเขายังไม่ได้ส่งบัญชีให้พูดน่ะคนฮักข่อยก็บ่อึดคนสร้างข่อยก็แล้วแต่แล้ว ขอบคุณหลายๆคนที่ฮักฮักข่อย อันข่อยยังบ่ได้ส่งบัญชีไปอยู่บ่ได้มโนจ้ามีค่ะมีคนฮักข่อยอยู่ ข่อยบ่แม่นนักร้องเขาก็โอนให้ข่อยอยู่ โอนเท่าใดข่อยก็ บ่ได้เอาดอกข่อยไปให้บักน้อยๆมันใบเสื่อนจะออมสินให้บักน้อยๆ มื้อใดมื้อข่อยขี่รถมาเนาะรถป้ารถต่ำกันไหมขนาดรถรถบ่ติดเด้เนี่ยถลายกันจังไดแล้วอยู่ทุ่งนาแหม มุนอุ้ยปุ้ย มันเกิดขึ้นได้เหมือนแล้วอุบัติเหตุรถบ่หลายก็สร้าง เอาเอาแล้วเด้อสะบันแล้วเด้อ บ่ได้อ่านของไผก็อย่าบังสิเด้อข้อยตายไปเลี้ยวเบิ่งอันนั้นบ่ได้เพราะหยัง ข้อยย้านมาก ให้กินนะเสียดายสู้สิเก็บมาได้เม็ดนึง หน่วยหนึ่งข้อยเอิ้นหน่วย ข้อยเอิ้นแต่หมากมะเล็บแมว โอ้แซ่บคือทุเรียนแล้วสอบไผสอบมันเนาะ
อืม
ผู้มักเหล้าก็กินเหล้าผู้มักกินเบียร์ก็กินเบียร์ แล้วแต่คนมักไผมักน้ำเปล่าก็กินน้ำเปล่า มักอันใดก็ เล่นอันนั้นล่ะ อืมเสียดาย มื้อนั้นแล่นหนีหนีแดดแดดตอนนี้อยากแล่นใส่แดด ข้าลางคนน่ะแม่งยังตะตอดยังบ่ฮู้มันปูดขึ้นเขาไปหาหมอผู้เด้อมึงเจ้า อยู่นี่ขยันครับ บ่ว่าเจ้าข่อยเฮ็ดการละครซื่อ
<chuckles> การแสดงเหรอ
แต่ข่อยก็บ่ได้ตัวเด้อข่อยบ่ได้หลายส่ำหมู่แต่ข่อยก็เฮ็ดไปพอได้มีหมู่เว้า เสี่ยวอั่นมันอยู่บ้านเสี่ยว เขาอยู่เป็นครอบครัว คนขอนแก่นนี่ล่ะผู้นั่งอยู่นี่ก็คนขอนแก่น ข่อยสิเมื่ออยู่ข่อยเฮ็ดธุระข่อยแล้วพู้นล่ะ นี่เทหลายบ่ได้เด้เพราะมันเฮ็ดยากต้องเทน้อยๆค่อยๆทำไปไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกคันบ่ถึงลอตเตอรี่นะ กับเฮ็ดงาน เฮ็ดงานก็ดวงไผดวงมันผู้ใดเงินล้านก็ได้เงินล้านผู้หากินไปเช้าค่ำก็หากินไป ชีวิตแต่ละคนดิ้นรนกันไปรวยปานใดก็ยังดิ้นเนาะ มีความพอดีดอกมนุษย์โลก สาซ้ำข่อยนี่บ่ดิ้นได้จั่งใดก็แต่ดิ้นได้ส่ำนี้ล่ะมากกว่านี้ก็ไม่ได้ แล้วคนในฟินแลนด์ผู้หญิงไทยในฟินแลนด์หรือคนไทยในฟินแลนด์มันบ่แม่นว่าทุกคนมักเข้าป่าเด้อหมู่เจ้า เขาละคนสังขารเขาก็บ่ได้เจ็บแอวบางคนเขาก็บ่มักแหม เขาละคนเขาก็ชอบแบบนี้บ่ได้มักดอกแต่ว่าอยากได้เงิน บ่ซื่อข้อยก็บ่มัก ไปค้านเจ็บแอวหยังก็อยากได้เงินนำเขาแหม เอ้ย
โอ้ย
สามีเงินส่ำนี้ว่าเจ้าของอั่น แต่การหากินของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน การหาเงินน่ะนะ มันก็หาได้ช่วงนี้ล่ะคนไทยน่ะ พี่เอามาเปะปั่นเป็นผลไม้กินดื่มวิตามินแม่นเฮ็ดเลยหมู่เจ้า มันดีจริงๆมันอาจจะกินปุ๊บ มันดีกับหลายอย่างสายตรงสตาบ่แม่นว่าคนตาฟางกินปุ๊บหายปั๊บบ่แม่นมันก็อาจจะไปช่วยใน ร่างกายอิหยังบ่แม่นอู้ถ้ามันดีเนี่ยกินแล้วไม่ ทำไมไม่มองเห็นเลยตาสายตาทรงตามันแม่นเข้าใจว่าวิตามินไหมไม่ใช่ยารักษาโรค ยังไม่ทราบค่ะแม่นกกลับไทยเมื่อไหร่ยังไม่ทราบเพราะว่าเราทำธุระที่จริงเขาจะไม่อยู่เดือนเดียว คาราก้นยานั่นแบบว่าโอ๊ยข้อยบ่กล่าวถึงเนาะ อัน ผู้สร้างข่อยไหมโอ๊ยไปดันคอมเมนต์เนี่ยโอ๊ยบ่ต้องห่วงข่อยดอกข่อยกลับอยู่ ประเทศไทยมันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนข่อย ข่อยคนสัญชาติไทย ได้แสงหลายเนาะ โอ้มันปอบ ถือกระสือ บ่ได้เดือดร้อนได้ข่อยเฮ็ดไป ชิวๆ ก็ดีอยู่ชีวิตก็ แต่เข้าป่าไปแล้วก็เฮ็ดเห็นหมู่เฮ็ดก็เฮ็ดเดะล่ะ จมอยู่แต่หั้นเออเหลียวเบิ่งต้นมงต้นไม้เออตักไปก็ได้เงินเนาะ